สวัสดีครับ ผมนายนิมิตชวโลกรนะครับ ก็เป็นผู้ปกครองของ น้องครีมเด็กหญิงธิราชวโลกร อยู่มัธยมศึกษาปีที่1ครับ จริงความสุขตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตั้งแต่เรา ได้มีเขาเกิดมาคือตั้งแต่ที่ไปรอที่ห้องคลอดของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับพอเห็นเขานั่นแหละก็คือความสุขตั้งแต่เริ่มต้นที่นั่นมาครับ ก็คือว่าอยากให้ลูกเนี่ย ได้มีความรู้เอาความรู้เป็นหลักแล้วก็เรื่องของการศึกษาเล่าเรียนอยากให้ตั้งใจนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยก็คือไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยอะไร ก็อยากให้ลูกเนี่ยเน้นเรื่องของการศึกษาเพื่อจะต่อยอดพัฒนาในอนาคตต่อไป ก็คือว่าผมเนื่องจากน้องคีนเป็นลูกสาวนะครับก็จะบอกว่า ไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ย ที่จะรักลูกเท่ากับพ่อ คนนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยครับก็คือว่าในอนาคตต่อไปอย่างเงี้ยไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหน ก็คือในสายตาของพ่อแม่ก็คือลูกก็ยังเป็นเด็กเสมอ แม้กระทั่งตัวพ่อเองก็คือพ่อก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็คือว่าพ่อแม่จะเห็นลูกเป็นเด็กเสมอจะไม่มีวันคำว่าโตนะครับ
สิ่งที่หนูอยากจะบอกพ่อก็คือ พ่อเป็นผู้ชายคนเดียวที่หนูรักมาก แล้วก็หนูอยากจะขอบคุณพ่อที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กจนโต พ่อเป็นผู้ชายคนเดียวที่หนูรักมากที่สุดเลย
ไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ย ที่จะรักลูกเท่ากับพ่อ คนนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยครับ